เป็นครั้งแรกเลยที่น้องตะวันมาเห็นแบบคนขึ้นมาชมบรรยากาศร้ายขนาดนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมง40นาทีนะคะทุกคนโอ้โหทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6โมงแล้วเนาะแบบผูกคนคนขึ้นมากคือแบบร้ายแรงเนาะคันขึ้นมาชมวิวกันนะคะทุกคนือแบบโอ้โหเยอะจริงจริง สบายดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าชมช่องน้องตะวันชาแนลนะคะทุกคนคลิปนี้น้องตะวันก็นจะพามาชมบรรยากาศคามสวยงามอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะจ๊ะทุกคนอยู่ที่บริเวณสันเจดเดอร์เป็นสันที่แบบว่าเพิ่ใไ้ขึ้นมาชมฟรีเนาะทุกคนเป็นเราจะได้เห็นวิวมุมสูงของห้างไอคอนสยามเนาะแล้วก็เห็นมุมสูงของแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน ก็จะเป็นบริเวณสันเจ็ดเดอพันก็นจะมีร้านสตาร์บัคเนาะทุกคนอยู่ที่สันเจ็ดเนาะนี่โชนทางนี้บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆทุกคนบริเวณสันเจ็เดี๋ยวนองตะวันจะพาไปชมความสวยความงามเนาะด้านนอกนะคะเป็นสวนลอยฟ้านะคะทุกคนค่ะพีพีเอฟซีทานได้อยากมาชมกับสามารถมาได้เดออยู่ที่ห้างไอคอนสยามสันเจ็ดเดอจ้จา ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบริเวณสันเกตดเนาะสวยงามสวยงามนะคะเนี่ยันจะเห็นเป็นแบบบันยกาเป็น,ปนคล้ายๆสายน้ำนะคะทุกคนนี่สวยมากสุดต,ตรงนี้เขาจะเป็นสันโอกเนาะทุกคนสันลางก็จะมีเป็นบริเวณลานอาหารเนาะจ้า,จา วันนี้พาทุกคนมาชมความสวยรู้ของหางอีกแล้วหางนี่ก็เป็นหางที่แบบดังที่สุดเนาะที่ทุกคนที่มาเที่ยวไทยกับตองไดมาเดอหางฝาดคือหางไอคอนสยามนะคะสวยงามมากเดี๋ยวหนองตะวันจะพาเดินออกไปชมบรรยากาศโซนสวนลอยฟ้ากันนะคะ คนที่ได้ขึ้นมาก็คือต้องทายลูกเนาะอยากแนะนําเลยเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากให้ขึ้นมาแล้วก็ห้ามผ่านเด้อก็คือสัญจรเนาะทุกคน่นกม็มีลิฟ์ให้ขึ้นมาเนาะสามารถกดขึ้นมาได้เลยหรือว่าจะขึ้นบันไดเลื่อนมาก,ก็ได้เนาะทุกคนเน,ะนาะโซนดัง ขอบคุณนะคะที่ให้ขึ้นมาชมฟรีนะคะทุกคนบอมีค่ค่ะจ่ายเนาะทุกคนจะต้องได้ขึ้นมาเพราะเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยน้องตะว,วันกับเพิ่งได้ขึ้นมาเป็นครั้งที่สองเนาะจุดนี่ บางส่วนบางตอนถ้าออกไปข้างนอกอาจจะบดได้บรรยายเด้อทุกคนบางทีเควนเปิดเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เนาะว้าว เย็นๆได้เนาะทุกคนเพื่อนกันมีบริการขายเนาะแล้วก็มีที่นั่งให้รับให้ดื่มเบียร์นะคะทุกคนโอ้โหเพื่อนมากกันหลายมากๆเลยทุกคนเบิ้องเบื้งเบ้งๆๆน้ำกันเนาะว้าวโอ้โหคนขึ้นมาถ่ายรูปเยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็เป็นวิวที่สวยมากๆเลยเนาะ ือแบบทุกคนมาเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวน้องตะวันอาจจะให้เบิรงมุงมกว้างๆเนาะ มุมนี้เนาะทุกคนเขาจะได้เห็นตึกสูงที่สุดของเมืองไทยเลยเนาะสวยมากนะทุกคนคือแบบพิ่นขึ้นมาชมวิวกันแบบเยอะมากเลยนะคะทุกคนอืมจุดนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยเนาะขึ้นขึ้นมาชมวิวกันเขาจะได้เห็นวิวของด้านล่างของมุมแม่น้ำเจ้าพยานะคะทุกคน ็นวิวแบบอากาศเย็นเย็นเนาะพอเขาขึ้นมาข้างบนแบบลมเย็นสบายเลยถ <pers> ามาช่วงพผ่นหนาเปิดน้ำพุนี่จะเห็นแบบวิวแบบสวยมากๆเลยเนาะเ<ค>อาขึ้นมาดันบนเราจะได้เห็นแบบความจเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยนั่นก็คือตึกสูงนะคะทุกคนได้เห็นวิวทิวทัศน์แบบสวยงามมากๆเลยเนาะ คืออยากแนะนําทุกคนที่เห็นงานอยู่เมืองไทยเนาะหรือว่าเป็นพี่น้องฟั่งไทยที่ยังบอเคยมาเที่ยวกับอยากเชิญชวนมาเที่ยวเด้วเพราะว่าเราจะได้เห็นความจเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานาครเนาะที่แบบว่าเห็นความสวยความงามนะคะยเ๋วเตอนกลางคืนิันก็นจะเปิดแสงสีนะคะตรงที่เป็น ที่เป็นกระจกยาวๆเนาะทุกคนเพิ่นกำลังอาลางไรกันเข้ามาเนาะว่าเพิ่นมาถ่ายรูปกันสวยงามบ่ทุกคนน้องตะวันมาเห็นวิวอยู่นี่คือแบบสุดอลาัางการจริงๆเนาะบอกได้เลยแบบโอ้โหสุดยอด ที่น้องตะวันบรรยายอยู่นี่บอแน่ใจว่าสิครบเกินเสียง mm hmm. เพลงหรือบอ่เนาะทุกคนที่เห็นผ่นเปิดเนาะโอ้โหผ่นขึ้นมากันลายมากๆเลยเนาะมาชมวิวบรรยากาศที่แบบหลักล้านเลยเนาะจ้าแต่ว่าให้คุนชมฟรีคือแบบสุดยอดจริงๆช่วนทางฝั่งนั้นจะเป็นลานคนพน่นกันเนาะเพราะว่าฝั่งนนจะเป็นสตาร์บัคเดอ้อทุกคน สวยงามายจ้าคอนโดนี่คือสิแบบราคามหาศาลเนาะทุกคนข้างในนี่แบบคือสิสวยรูปม,มากเลย,ยางานฝั่งทางโน้นก็จะเป็นร้านสตาร์บัคเนาะทุกคนที่เพื่นกันเนาะ ตะวันชัยเปิงมุมสูงพันขึ้นมาชมเมื่อนี้คือแบบลายแห้งเนาะพราะเป็นครั้งแรกเลยที่น้องตะวันมาเห็นแบบคนขึ้นมาชมบรรยากาศลายขนาดนี้นะคะ ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงี่สิบนาทีนะคะทุกคนสวยมานาจจะมารอ,อาชมส้มโเนะตอน่นเปิดก็จะได้เห็นแบบงามงามนะคะทุกคนบางคนเพิ่นก็ัมาชมวิวนะบอกว่าจะเป็นวิวแม่น้ําเจ้าพระยานะคะ่วิว เพลนล่องเรือนะล่องเรือชมวิวนะาก็จะได้เห็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหสวยงามตะการตา,าเดยวนอองตะวันจะพามาชมมาชนด้านนี้เนาะพามาชมมุมแม่น้ำเจ้าพยากันนะคะทุกคน จุดด่านหน้าของนองตะวันที่เห็นไกลๆนู้นก็ะจะเป็นจุดที่คนรอขึ้นเรือเด้อทุกคนขึนเรือรับประทานอาหารบุฟเฟ่เนาะชนทางนี่ที่เป็นส่วนลอยฟ้าคือกันเนาะจะเป็นจุดที่เ่นขายไอโฟนนะคะทุกคนน่าจะอยู่ประมาณสั้นสามหรือสันนอน้นสี่เนาะ กันเข้ามาเนาทุกคนคือแบบ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6โมงแล้วเนาะแบบผูคน้นค่นขึ้นมากคือแบบร้ายแ้งเนาะาปแบบคันึ้นมาชมวิวกันนะคะทุกคนคืแบบโอ้โหเยอะจริงๆ,ๆแนองตะว,วันจะกเก็บภาพบรรยากาศนัก่องเที่ยวให้เบิ่งเด้อทุกคนชนนี่ก็เป็นส้นสันเจ็ดเนาะทุกคนเนาะสามารถมาชมวิวบรรยากาศได้เด้อน้องตะว,วันกับ,บอกหร้ยรอบแหงเนาะว่าสันเจ็ ทุกคนขึ้นมาก็คือต้องได้ถ่ายรูปกันเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นวิวที่แบบสวยงามลักลอยล้านเลยกับว่าได้เนาะทุกคนวิวส่วนลายจะเป็นนักอ่าส่วนลายนอกเก่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นนักตองเพียชาวต่างชาติเด้อทุกคนที่ขึ้นมาถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพันก็จะเปิดไฟหลายสีนีเนาะพันกำลั่งเริ่มเปิดเราทุกคนเมื่อกี้ที่น้องตะวันไทยไปนะคนบ o ท a ด้ l ายปัยปนี้เนาะมาเห็นอีกที่คือแบบโอ้โห เยอะมากคือซีมีแต่อยู่เมืองไทยนอะทุกคนที่แบบว่าวิวแบบนี้หานาวิวส่วยๆงามๆแต่เพ่นยังให้ขึ้นชมฟรีนะแล้วก็ขึ้นให้มาถ่ายรูปเซลฟี่โดยบทจำเป็นต้องสื่อยังกระไดเนาะทุกคนเราสามารถออกมาชมวิวแบบี้ไดเลยเนาะคือแบบว่าต้องขอบคุณเมืองไทยหลายๆเนาะที่หายน้องแต่วันไดมาเห็นความสวยงามแบบนี้เนาะจ้า หลักการน้องตะวันก็ได้ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกๆคนเนาะที่ว่าอยู่ใกล้เราพี่น้องบอกว่าจะเป็นอยู่ต่างจังหวดัดนาอยอยู่เมืองลาวนะคะแล้วก็อยู่ต่างประเทศที่บ่ได้เห็นเพิงเนาะที่ว่าบรได้ชมน้องตะวันก็อยากถือโอกาสเก็บความสวยงามไปฝากทุกคนเด้อน้องตะวันอยากให้อันนั้นเนาะอยากให้ทุกคนได้มาเบิงด้วยกับตานะคะจะได้เห็นความสวยงามขนาดนี้นะคะ ที่มาเห็นนี่ก็คือตองตะลึงกับก้มสวยหลายๆเลยแหละทุกคนเนาะีนเนาะจะให้เบิงวิวนี่คือแบบงามแห้งทุกคน จากน้อยเนาะทุกคนประมาณ6กโมงครึ่งเราจะได้มาชมกันสแสดงแสงสีเสียงความอลังการนะคะของพุเนาะประมาณ6กโมงครึ่งนอนะทุกคนเ,น,กนเดี๋ยวมารอชมน้กันเด้อ หกโมงคงแล้วทุกคนตอนนี้เปินกต่เปิดนำพูแล้ สวยงามเนาะหรือว่าความอลังการของห้างไอคอนสยามเดอ้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6กโมงสีนาทีแล้วเนาะเพราะว่าน้องตะวันก็ได้พาทุกคนชมน้ําพุเนาะอาจจะบอไบรรยายยังเดอ้อทุกคนในช่วงการแสดงโซนการแสดงโซนน้ำพุเนาะแต่อยากให้ทุกคนชมบรรยากาศความสวยความงามกันเดอ้อจ้ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องตะวันก็นจะได้เอเก็บภาพบรรยากาศไวัเพียงสำนึกกันเด้อฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องตะวันในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นอกกกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอกล่าวคำว่า,บาสบายดีและสวัสดีค่ะ